สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้คิมก็จะมาเล่าความคืบหน้าของตัวเองนะคะ <laughs> วันนี้ไม่ได้มีสาระ คลิปนี้ไม่มีไม่ได้สาระความรู้อะไรนะคะ ก็คือคิมอยากจะมาเล่าว่า ครีมก็ได้เข้ามาในออนไลน์ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณน่าจะหกเดือนได้แล้วค่ะ ก็มาสายสร้างตัวตนมาหารายได้เสริมนะคะ ก็ครีมเป็นแม่บ้านเนาะ แล้วก็มาหาทักษะความรู้ใหม่ๆ แล้วก็หาอาชีพใหม่ๆใน ออนไลน์ ก็มาสร้างตัวตนด้วยนะคะ มาทั้งสาถ้าสร้าง <laughs> สร้างฐานแฟน แล้วก็มาฝึกพูด ฝึก skill ทุกๆอย่างที่ครูโค้ชหรือว่า ท่านต่างๆที่คิมก็ได้ไปศึกษามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ YouTube TikTok Facebook หรือว่า ไอ จี ต่างๆ ก็คิมก็ ดูโดยองค์กรรวมๆรอบๆ ก็คือเอามาปรับใช้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เลือกครูโค้ชที่เหมาะกับจริตเรา แล้วก็เราคิดว่าเราสามารถที่จะสู้ราคา แล้วก็เข้าไปเรียนรู้เบื้องลึก นิดๆหน่อยๆ ก็คืองบจำกัดนะคะ แล้วก็ ไปเอาเทคนิคของครูของท่านมาใช้กับตัวเอง แล้วก็มาฝึกฝนนะคะ ระยะนี้ก็คิมก็จะฝึกฝนไปเรื่อยๆ เพื่อ skill ความรู้ของเราในอนาคตข้างหน้าคิมก็อาจจะได้เป็นตัวแทน ถ้ามีงบแล้วก็ ฝึก ในการทำคอร์ส แล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆ แล้วก็มา หารายได้ด้วยนะคะ ก็หลายๆช่องทางเนาะคิมก็ศึกษาอยู่ก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็อยากจะชวนเพื่อนๆด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจ อยากจะเป็นมือใหม่เหมือนครีม ก็เข้ามาได้ค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ถ้ามั่นใจแล้วก็มาฝึกเอาได้ค่ะ เราก็มาฝึกแล้วก็มาดูครูโค้ช เราก็ไปเอาเทคนิคของท่านมาที่บอกมาคนโน้นคนนี้หลายๆท่านก็เอามาปรับใช้กับตัวเรา ถ้าเราอยากจะฝึกนะคะ ก็มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะหารายได้แล้วก็สามารถต่อยอดไปได้ด้วยนะคะ ก็คิมก็เป็นคนธรรมดาไม่ได้มีไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงหรือว่าอะไรก็เป็นแม่บ้านนะคะ เลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วก็พอที่จะ มีความกล้า แล้วก็พอที่จะจับ จับจุดที่ครูเขาสอนแล้วก็เอามาปรับใช้กับตัวเอง อะไรที่เป็นของฟรี เราก็เอาไปมาใช้มาฝึกก่อนนะคะ พอสักพักเราได้ skill ได้ความรู้ในใช้ของฟรีแล้วเราพอเริ่มชำนาญแล้ว ถ้าเราอยากจะ advance ขึ้นเราก็ ซื้อ ราคาเพิ่มนิดถ้าเรามีงบนะคะ ถ้าเรายังไม่มีเราก็ฝึกไปก่อนค่ะ แล้วก็วันใดวันหนึ่งมันต้องซื้ออยู่แล้วค่ะ ความรู้เพิ่มขึ้น ทักษะเพิ่มขึ้น มันต้องมีการจ่ายราคาที่มากขึ้นนิดนึง เราก็เลือกเอานะคะ ว่าอันไหนมันเหมาะสมกับงบของในกระเป๋าของเราใช่ไหมคะ อันนี้ก็ครีมก็เข้ามาได้ระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ เพิ่มมูลค่าความรู้ของเรา เพิ่มมูลค่าของเงินเราให้มีประโยชน์ในการที่จะมีอิสระทางเวลา แล้วก็การเงินของเราในอนาคตเราก็วางแผนใช่ไหมคะ เอาเงินงบที่ก้อนที่เรามีเอาไปฝึกทำในสิ่งที่เราคิดว่าเรา จะทำได้ ก็คือครีมก็ไปฝึกเรียนรู้การเทรด การเทรดหุ้น เทรดทองคำ เทรดเงินสกุลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราเนี่ยก็ครีมก็พอรู้อยู่บ้างแล้วนะคะ ก็คือเรามีเงินสกุลต่างๆ เมื่อก่อนครีมก็จะมีเงินหลายๆสกุลก็เก็บไว้ก็เป็นของสะสมเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเอาไปแลกหมดแล้ว <laughs> ก็คือมีการแลกเปลี่ยนเงินตราใช่ไหมคะ ค่าเงิน แต่ตอนนี้ครีมสนใจเรื่องทอง แล้วครีมชอบทอง ชอบเพชร เป็น เอ่อ เป็นคนที่ทะเยอทะยาน อยากมีแต่ก็มีแล้วค่ะ แต่พูดถึงว่าเราชอบอ่ะ มันสวย สวยแล้วก็ชอบนี่ อันนี้ก็มีเหมือนกันนิดนึงอ่ะ จึ้งนึง <laughs> แล้วก็ ก็คือเรา เราอยากรู้ อยากรู้ อยากรู้ความ มี อยากมีความรู้เรื่องการเทรดทอง เราก็ไปหาครู แล้วตอนนี้คิมก็เริ่มเห็นแสงรำไรและ เห็นแสงนิดๆแล้ว ก็คือก็เรียนรู้นะคะ มาพักนึงแล้วก็คิดว่าอนาคตของเราก็จะมีความชำนาญมากขึ้น ครูสอน ครูสอนง่าย สอนเข้าใจง่าย แล้วคิมก็ชอบด้วย แล้วก็นี่คิมก็อยากจะเอาเงินของเราไปลงทุนตรงนี้ แล้วก็ฝึกความชำนาญ ฝึกให้มี skill มากขึ้น แล้วก็อนาคตเราก็จะได้มี มีรายได้เพิ่มเข้ามา แล้วก็จะมีอิสระทาง เอ่อ เวลาและการเงินด้วย เพราะอะไรคะ เพราะว่านี่เหตุผลที่สำหรับของครีมนะ แล้วก็ของเพื่อนๆที่ใกล้เคียงกัน ก็ลองคิดดูนะคะ เพราะว่าครีมมีลูกน้อย เดี๋ยวลูกก็จะต้องเข้าโรงเรียน เดี๋ยวลูกก็จะต้องไปนู่นไปนี่ เราก็จะต้องเดินทาง แล้วก็ต้อง เอ่อ คือไลฟ์สไตล์ของครีมมันต้อง มันเดินทางตลอดนะคะ ก็อยู่ไม่เป็นที่เป็นทาง ก็อยู่อาจจะอยู่ได้เป็นปีสองปี แล้วก็ตอนนี้ลูกถ้าเข้าโรงเรียนก็ต้องอยู่ยาวใช่ไหมคะ อย่างนี้ก็คือเราจะไม่ ไม่ได้ทำงานประจำ จะต้องมีอิสระทาง การเงินแบบนี้ ก็คือมันเหมาะกับครีม ก็ครีมก็เลือกตรงจุดนี้แล้วเราก็ทำคนเดียวได้ เราไม่ต้องแบบไปเพิ่มพลังทวีโดยการที่ไปหาเพื่อนหาคนหาอะไรเหมือนตัวแทนใช่ไหมคะ อันนั้นก็เป็น มันเป็นขั้นตอนของการทำตัวแทนอยู่แล้ว แต่อันนี้ถ้าเกิดเราเทรดเราก็คนเดียวใช่ไหมคะ เราก็ใช้ทุนของตัวเอง แล้วก็ใช้ทักษะแล้วก็ความชำนาญของเราในการเทรดเท่านั้นเอง ก็คือเนี่ยมันเหมาะกับ คนอย่างครีมอย่างเงี้ย แล้วก็หรือว่าคนที่มีความชำนาญก็คงจะเป็นงานประจำก็ทำได้ค่ะ แบ่งเวลาแล้วก็ดูถ้าเราต้องต้องการความรู้เราก็ไปเรียนกับครูที่เรา มั่นใจนะคะ นี่ครีมก็ อ่าเป็นอาจจะไปเป็นนักเทรดเดอร์ทำกำไรแบบยั่งยืนเนาะอันนี้ก็คือครูสอนดีค่ะก็เขาเริ่มเข้าใจแล้วก็มาเห็นแสงลำไรตอนตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะไม่เป็นเพราะว่ามันดูยากดูห่างไกลเพราะเราสนใจมานานแล้วแต่ว่ายังไม่กล้าที่จะเข้าไปเรียนรู้เพราะว่าราคาสอนมันก็จะค่อนข้างแพงใช่ไหมคะแต่อันนี้ราคาเราพอสู้ได้แล้วก็งบเรามีนิดนึงแล้วก็เลยไปจัดมาเพื่อนๆสนใจไหมคะแล้วก็ในอนาคตวันข้างหน้าเนาะ ก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งก็อยากมาเล่าให้ฟังว่าการมาทำออนไลน์เราได้เจอเพื่อนใหม่ๆเราได้มีฐานแฟนเราได้มีคนรู้จักมีกัลยาณมิตรมีไมตรีที่ดีๆก็มีค่ะแต่ก็เรื่องแบบ ลบๆก็มีบ้างเหมือนกันค่ะแต่ว่าเราก็ ต้องใช้ วิจารณญาณของเราแล้วก็ใช้อารมณ์ของเราใช้ ความ ความที่เขาเรียกอะไรอ่ะที่เราไม่ต้องไปสนใจตรงนั้นมากคือพยายามตัดออกให้ได้มากที่สุดแต่ว่ามันแล้วก็ เรียนรู้เกี่ยวกับการเรื่องการฝึกจิต การโปรแกรมจิตแล้วก็กฎแรงดึงดูดเอามาใช้ร่วมกันกับชีวิตของเรานะคะแต่วันนี้ทีมก็อยากจะดึงดูดแต่เพื่อนดีๆกัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็ฟังไอ้เรื่องลบๆเราก็ฟังบ้างค่ะแต่เราไม่เอามาใส่หัวมาใส่สมองนะครีมก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นแสงสว่างให้กับเพื่อนๆแล้วก็ให้กับคนที่รอบข้างทีมแล้วก็ มาช่วยเหลือกันเนาะมาคุยกันก็แต่เรื่องลบๆเราก็เอามาคุยกันได้ฟังได้ให้กำลังใจกันได้แต่ว่าเราไม่ควรที่จะเอามา มาใส่ให้กันเนาะเราควรที่จะช่วยเหลือกันถ้าเราไม่ช่วยเหลือกันในเรื่อง กำลังของทรัพย์เราต้องช่วยกันด้วยพลังยิ้มแล้วก็ช่วยให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด ให้กำลังใจคำพูดดีๆให้กันอันนี้ก็เป็นการให้กำลังใจนะคะอันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับเพื่อนๆที่มาติดตามกันนะคะ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีความสุขปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงออกกำลังกายนะคะ เจอกันค่ะ